ใครที่หลงไหลหินนะคะ คลั่งไคล้แล้วก็ชอบหินนะคะ เหมือนริต้านะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของลาพีชลาซูลีก็คือหินสีน้ำเงินนะคะ แบบนี้เนี่ยมีแร่ไพไลท์สีทองด้วย ตอนแรกมันจะมีไม่เยอะขนาดนี้นะ มันจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ หินตัวนี้เป็นหินที่ทรงพลังมากริต้าสัมผัสได้เองเลยนะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบหินสีน้ำเงินมากนะคะ แล้วเวลาใช้อะไรก็จะต้องเป็นสีน้ำเงิน เพราะว่ารู้สึกได้รับพลังงานที่บริสุทธิ์นะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะเมื่อสมัยชาวอียิปต์โบราณนะคะ เขาได้รับความมหัศจรรย์ของหินลาพีชลาซูลีนะคะ สีน้ำเงินนี้ก็คือลาพีชลาซูลีน้ำหนักหนักมาก อันนี้ 18 มิลนะคะ แล้วก็ความเชื่อนะคะก็คือเป็นหินนะคะแห่งสวรรค์จากสวรรค์นะคะ มีพลังของพระเจ้าเทพเจ้าสถิตอยู่นะคะ ต้องเป็นหินแท้เท่านั้นนะคะ ถึงจะมีพลังพระเจ้าเทพเจ้าสถิตอยู่นะ เป็นหินนะคะที่นำทางให้เรานะคะ หมายถึงให้ สติปัญญานะคะ แล้วก็ ความรู้ของเราหลักแหลมขึ้นอะไรประมาณนี้เหมือนทำให้สมองเราลดเล่นโปร่งขึ้นนะคะ เราก็สามารถที่จะมีปัญญาแล้วก็ได้ความรู้ที่ชาญฉลาดที่แตกต่างจากคนอื่นนะคะ เราปาฏิหาริย์นั่นเองนะคะ เป็นความเชื่อนะ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์นะคะแห่งอำนาจเกียรติยศชื่อเสียงได้เช่นกัน ให้ เป็นพลังงานที่ให้การคุ้มครองได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะลาพีชลาซูลี แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เมื่อสมัยการก่อนนู้นนะก็จะมีเจ้าหญิงอะไรสักอย่างหนึ่งเอาลาพีชลาซูลีนะคะ มาทาที่ตาเป็นอายแชโดว์เป็นเครื่องสำอางอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะ เพราะว่าพลังงานนี่ทุกคนดู เมื่อก่อนนะ หินลาพีชลาซูลีนะคะจะไม่มีแร่ไพไลท์แบบสีทองขึ้นเยอะขนาดนี้มันจะเป็นสีน้ำเงินล้วนๆนะคะ พออยู่กับริต้าไปนานๆนะมันจะมีแร่ไพไลท์ขึ้น เป็นสีทองสีขาวมันมหัศจรรย์มากทุกคนนะยิ่งเก่ายิ่งแก่ยิ่งดูเป็นของแบบเก่าแก่มากเลยตัวนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวต้าจะขอดูในนี้เป็น อันนี้เป็นความเชื่อของแต่ละคนนะ มันมีตำนานกรีกอียิปต์โบราณนะคะ แล้วก็เชื่อในคนที่เชื่อในเรื่องของพระเจ้าเทพเจ้านะคะ แล้วก็คนที่อยู่ในด้านพลังงานนะ จะรู้ถึงรู้ซึ้งนะคะ เข้าใจความหมายของหินลาพีชลาซูลีนะ หินลาพีชลาซูลีนะคะ ก็ แป๊บหนึ่งนะ การใส่ครั้งแรกนะคะ การใส่ครั้งแรกนะคะ ก็เราต้องดูด้วยว่าเรารับหินมาจากร้านไหนกับใครนะคะ คนนั้นเป็นคนที่ เป็นคนดีหรือเปล่า เป็นคนที่อยู่ใน ศีลในธรรมหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ มันก็ถ้าได้มาจากตรงนี้หมายถึงว่าถ้าคนรับจากคนประเภทนี้พลังงานของหินก็จะยิ่งมีมูลค่าแล้วก็ได้พลังงานที่สูงนั่นเองนะ คนสวมใส่ก็ ไม่ได้ใส่หินเพื่อให้แขนมันหนักนะก็ใส่ให้มันเป็นอัญมณีด้วยนะคะให้สวยงามแล้วก็ได้พลังงานด้วยนะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ได้สัมผัสด้วยตัวเองนะหินลาพีชลาซูลีเนี่ยนะคะก็คือ ช่วงไหนนะคะที่แบบเรางานน้อยไม่มีงานอะไรอย่างเงี้ยพอวันไหนที่เอาลาพีชลาซูลีนะคะมาใส่แล้วก็คุยทักทายนะคะบอกเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สามารถที่จะ มันก็เหมือนความบังเอิญหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่า ก็สามารถที่จะ มีเรื่องราวที่ไม่คาดคิดเข้ามานะแต่ก็จะได้งานมีงานเข้ามาเรื่อยๆนะก็ทำให้รู้สึกแบบว่ามั่นใจแล้วก็เชื่อในพลังงานนี้นะคะอาจจะเป็น ในเรื่องของความเชื่อด้วยนะคะถ้าเราเชื่อว่ามันใช่มันก็จะใช่นั่นเองค่ะมันอยู่ที่ความคิดแล้วก็จิตของเราด้วยนะนี่ไง การรับหินนะคะไม่ว่า ใช่ว่าจะไปซื้อที่ไหนก็เอามาใส่ได้เลยนะเพราะว่าบางทีมันมีพลังงานลบซื้อมาเอามาใส่ได้แต่ต้องเอาไปล้างทำความสะอาดนะคะแล้วก็ขอพลังมงคลนะคะอาจจะแสงพระอาทิตย์อย่างนี้ก็ได้ไปตักแสงพระอาทิตย์หรืออาจจะไป ล้างน้ำล้างเกลือเอาเกลือหิมาลัย มาแช่มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อธิษฐานจิตนะคะก็ถ้าเกิดว่ามีเทพเจ้า สถิตอยู่จริงๆนะก็ถือว่าศักดิ์สิทธิ์นะคะเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าหินคือ เป็นของศักดิ์สิทธิ์ได้เช่นกันนะคะถ้าเราเชื่อนะนี่เลยทุกคน สวยมากอันนี้18มิลนะคะก็ ถ้าใครต้องการนะคะที่อยากมีพลังงานหินแท้แล้วก็สามารถที่จะดึงดูด สิ่งที่มัน ไม่น่า จะเกิดขึ้นนะแล้วก็บำบัดในเรื่องของร่างกายในเรื่องของพลังจิตได้ดีด้วยนะแล้วสวยมากๆสีน้ำเงินนะคะบ่งบอกอยู่แล้วเนาะดึงดูดเรื่องเงินทองโชคลาภได้หมดเลยลาพีลาซูลีเพราะว่ามีพลังพระเจ้านะคะใครที่แบบว่าอยากได้หินลาพีลาซูลีใส่นะช่วงนี้ก็จะแบ่งปันนะคะก็ปกติเส้นหนึ่งนะก็ ขายเส้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะอยู่ที่ 1,000 ถึง 2,500 วันนี้ใครอยากได้นะเดี๋ยวตาโละให้เลยนะคะก็แบ่งปันอย่าว่าโละเลยนะเพราะว่ารู้สึก ไม่เสียดายหรอกแต่ก็คืออยากเอามาแบ่งปันให้ทุกคนนะคะในราคาที่จับต้องได้นะก็คือถ้าใครอยากได้นะตาให้ราคาพิเศษอันนี้ให้ 18 ถึง 20 มิลเลยนะแล้วก็ของแท้แบบนี้เลยนะใครที่อยากได้นะลิต้าให้ราคาอยู่ที่ 229 นะคะ229ใครอยากได้ทักมาได้เลยนะของแท้แล้วก็พลังงานเป็นหินพลังงานเทพเจ้าจักรวาลแน่นอนนะคะสถิตอยู่นะรับรองว่าสวมใส่นะคะคุณจะเกิดความ โชคดีนะคะแล้วก็ใส่แล้วก็รู้สึกเย็นสบายนะคะทุกคนนะโยกิท่าเป็นเพราะว่าหินทุก เส้นทุกเม็ดนะคะแต่ สวดมนต์ทุกวันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อยู่กับองค์บิดามารดานะคะ ของจักรวาลอยู่แล้วนะคะ อยู่กับเทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละประมาณนี้นะคะ ก็ทุกคนรับไปได้รับพลังงานดีอย่างแน่นอนนะคะ ใครที่อยากได้ลาพีชลาซูลี่นะ 229 นะคะ 229 ใครอยากได้นะส่งให้ฟรีนะ แบ่งปันกันนะคะ ก็เอาไปสวมใส่กันนะคะ ของดีๆ แล้วก็มาแบ่งกันนะบอกต่อกันนะคะ ก็ คุณอาจจะโชคดีก็ได้ถ้าคุณรับไปนะ โอเคค่ะทุกคน วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะ หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะกับทุกคนนะคะที่ได้เข้ามาเจอกันในคลิปนี้นะคะ แล้วก็ใครที่แบบ อยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ กับริต้าก็สามารถที่จะพิมพ์ข้อความสอบถามได้เลยนะคะ ก็ช่วงนี้มีอะไรที่อยากจะแบ่งปันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพราะว่าก่อนที่จะจากโลกนี้ไปนะคะ เราก็ต้องทิ้ง เรื่องราวนะคะที่เป็นพลังงานมงคลนะคะ ให้ทุกคน ได้เล็งเห็นนะคะ แล้วก็ได้จดจำในเรื่องราวดีๆของตามั่งนะ โอเคค่ะทุกคนก็ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณขอให้มีความสุข ทุกลบทุกวินาทีทุกลมหายใจนะคะ บ๊ายบาย Thank you so much.